เรามาอยู่กันที่ อาคารกีฬาในร่มของเมืองพัทยานะคะ เราไม่ได้มาอยู่กันที่ตลาดนัดนะคะ แต่ว่า อาคารกีฬาในร่มวันนี้เขามีการฉีดวัคซีน นอกจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะมาซื้อของกลับไป ทำกินที่บ้านได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะ นี่อะไรปูจ๋า
จ้า
ปูจ๋าท่าแฉลบ ที่ตลาดนี้นะคะก็ มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย นี่มีลอดช่องวัดเจดด้วยนะคะ อ๋อ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เขาฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาจับจ่ายใช้สอยโดยการซื้อของ อันนี้นี่เป็นเอแคร์ค่ะ ถุงละยี่สิบบาท เห็นแล้วก็น่าซื้อไปฝากคนที่บ้าน
ขนมจีนด้วยค่ะ
มีขนมจีนด้วย มีขนมจีนมีหมูย่างนะคะ นี่นะคะ อุ้ยนี่มีปู
นี่อะไร
แล้วก็มีห้อยจ้อ โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ นี่ห้อยจ้อกล่องเท่าไหร่คะ
มาจากอ่างศิลา หนึ่งร้อยจ้า
นี่กล่องละหนึ่งร้อยเองนะคะเนี่ย ห้อยจ้อจากที่ไหนคะเนี่ย
อ่างศิลาจ้าสะพานปลานะคะ
มาจาก โอ้มาจากสะพานปลาอ่างศิลาด้วยห้อยจ้อ อืม นี่ก็กระเพาะปลา มัตตบะนะคะ
สิ่งขาดไม่ได้ก็คือ
ขนมจากน่ากินมาก
ส้มโอไหมจ้าส้มโอทองดีหวานนะจ้า แกงใหม่ไปขายกล้องไหมคะ ข้าวหลามนมจากจ้าน้องจ๋า
ร้านขนมจากด้วยนะคะ นี่มีหอยทอด มีกล้วย ต้องเดินเร็วหน่อยแล้ว เพราะว่าของขายเยอะจังเลย
พี่หน่อย
มีกล้วย มีซาลาเปาไส้อะไรบ้างคะ
มีหมูสับกับไข่เค็มไส้ครีมเผือก
โอ้โห
เผือกถั่วเหลือง
อ๋อ ไส้ครีมเผือกถั่วเหลือง ลูกเท่าไหร่คะ
ลูกละสิบห้าค่ะ
อันนี้ อันนี้คือถั่วเหลือง
อันนี้สับไข่เค็มค่ะยี่สิบ อันนี้หมั่นโถหกเซียน
อ๋อ และอันนี้ก็
หมูสับค่ะ
หมูสับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น
ครีมเผือกถั่วเหลืองแล้วก็หมั่นโถ
อ๋อ เอาเผือกหนึ่งลูกค่ะ ลูกเท่าไหร่คะ
สิบห้าบาท ค่ะ
อู้ เดี๋ยวดูนะคะ ว้าว ดูข้างใน สวยมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาไปกินในรถนะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บใส่ถุงก่อน ไปชิมกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ได้ซาลาเปามาแล้วก็เดินกันต่อนะคะ มีของขายอีกมากมายเลยค่ะ นี่ก็เป็นกล้วยนะคะ ก็น่าซื้อไปค่ะ แล้วก็ยังมีร้านข้าวมันไก่นะคะ ข้าวหลามก็มาขายนะคะ พร้อมด้วยส้มโอที่เขาแกะแล้วด้วยค่ะ เราเดินมาถึงตรงนี้ก็คือร้านห้อยจ้อ เดี๋ยวขอแวะซื้อห้อยจ้อกล่องละหนึ่งร้อยกลับไปทานที่บ้านหน่อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเราจะซื้ออะไรกันต่อดีคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจออาหารแล้วก็ของรับประทานอีกหลายอย่างเลย
อืมกล้วยปิ้งด้วย อู้กล้วยปิ้งน่ากินมากเลยกล้วยปิ้งขายไงคะเนี่ย
เอาอีกไม้ก็ได้
ไม้สิบบาทดูดิกล้วยปิ้ง แค่นี้ไส้อะไรคะไส้ครีม อันนี้ถุงยี่สิบยี่สิบเหรอคะ อ๋อไส้ครีมข้างในมันจะเป็นไส้ครีม
ร้านนี้นอกจาก เอแคร์ เขาก็มีขายงบปิ้งด้วยนะคะ เป็นห่อหมกย่างค่ะ เราเดินกันต่อมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาสะดุดตาที่ร้านขนมหวานอันนี้ค่ะ ร้านขนมหวานอันนี้น่าทานมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอยากจะซื้อลอดช่องวัดเจดไปทานที่บ้านซะหน่อยแล้วนะคะ อร่อยจริงๆเลยค่ะ พอถัดมานะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะเดินดูว่ามีอะไรที่เราจะซื้อกลับมาทานที่บ้านได้บ้าง ของทุกอย่างที่มาขายตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตลาดนัดนะคะ แต่ว่าเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนค่ะ
เราเหรอคะว่าวันไหนฉีดไม่ฉีด
ต้องดูในเพจอะค่ะหรือไม่ก็เดี๋ยวรอถามพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วเข้ามาขายทุกวันได้เลยในวันที่มีฉีดอย่างเงี้ยคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเราต้องเสียค่าแผงยังไงคะ
เสียค่ะเป็นค่าที่อย่างเงี้ยยี่ห้าสิบบาทวันละห้าสิบค่ะ
วันละห้าขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่มาหกโมงหกโมงครึ่งเงี้ยค่ะยันบ่ายสามเพราะว่าก็ ฉีดเสร็จคนไม่มีก็กลับเลยอะค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็กลับกันแล้ว
อ๋อ ส่วนใหญ่นี่คนเขาจะมาแน่นๆกันช่วงไหนคะเนี่ย
ช่วงเช้าเลยค่ะ
ช่วงเช้า
ใช่ตั้งแต่หกตั้งแต่เจ็ดโมงเลย
แล้วแล้ว จะหมดประมาณกี่โมงคะ
ประมาณบ่ายสามเนี่ยค่ะเริ่มหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วขายดีไหมคะอยู่ตรงนี้
ขายดีค่ะวันวันที่คนเยอะๆขายดีมากเลย
แต่วันนี้เหมือนคนน้อยเนาะ
เขาบอกว่าห้าห้าพันคนใช่ไหมพี่
วันนี้เหรอ
เออแต่ว่าดูไม่ค่อยถึงเลยดูคนเรื่อยๆมาเรื่อย
ก็ดีเนาะเขาก็ยังให้มาขายเนาะเหมือนตลาดนัดย่อมๆเลยเนาะ
ๆใช่
ค่ะขอบคุณมากเลย ขายดีๆนะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้มีหมูด้วยนะวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนก็คงจะฉีดวัคซีนกันอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ